ขออนุญาตเจ้าของในเด้อครับ ขอถ่ายคลิปแน่ครับผม นี่นะครับผม ควายดอนเฮา งามๆเลยนะครับผม ควายดอนเพิ่นนะครับ โอ้ เพิ่นเลี้ยงควายดอนหมดทุกตัวเลยนะครับผม นี่ครับ ควายดอนเพิ่นงามๆเลยนะครับ โอ้ เพิ่นได้ควายดอนมาแต่ไสน้อครับ งามทุกตัวเลยนะครับ เบิ่งครับ เบิ่ง อาจจะมีแสงแหน่เด้อครับ นี่ครับ พามาเบิ่งอีกคู่นี้นะครับผม มีทั้งหมดอยู่สี่ตัวนะครับ ตัวนี้ ควายดอนเพิ่น ดอนงามๆนะครับ นอน เจ้าของเพิ่นก็บ่เห็นนะครับ บ่รู้ว่าเจ้าของเพิ่นอยู่ไสนะครับ ก็ขออนุญาตเพิ่นถ่ายคลิปนะครับผม พอดีผ่านมาเห็น ถ่ายให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันนะครับผม ชมพูเต็มโตเลยนะครับผม ดอนแท้เลยครับผม อันนี้ก็เป็นตัวแม่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวผู้นะครับ ตัวนี้ตัวผู้นะครับ เพราะว่าควายเถิกนะครับผม บ้านเฮาก็อาจจะบ่เห็นปานใดนะครับผม ก็ย้อนแสงนะครับ ย้อนแสงไปครับ ควายดอนสวยๆงามๆนะครับ โอ้ เพิ่นได้ควายงามนะครับผม มาเลี้ยง ควายงามตัวนั้นผม ควายแม่นะครับผม ควายแม่ก็สวยๆคือกันนะครับ ดูว่าเพิ่นได้ควายมาแต่ไสนะครับ ควายเพิ่นงามอีหลีครับผม ควายเพิ่นงามงามครับ ควายดอนเพิ่น ได้มา ควายงามอีหลีนะครับ ขออนุญาตคลิปนะครับ ควายได้ให้ผู้อยู่ในช่องเฮาได้ติดตามเบิ่งควายงามๆเพิ่นของเพิ่นนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้มันก็ลาแค่นี้แหละครับผม ฝากไว้นะครับ ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผม พอดีผมผ่านไปไสมาไสผมก็สิถ่ายลงให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับผม